คือผมบีมมันแบบ มันมันร่วงลงไปจริงๆแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThismeSunBeam นะคะ วันนี้ก็เป็นการเปิดคลิปที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่ เพราะว่าเราเปิดคลิปในห้องน้ำเลยจ้ะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้บีมรู้สึกว่าตัวเองผมยาวมาก ดูดิ เห็นไหม ผมยาวมาก แล้วก็เลยรู้สึกว่า เออ ให้ดูอย่างนี้ดีกว่า เนี่ยทุกคนมันเลยหน้าอกแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เออผมอะมันยาวเกินไปแล้วหรือเปล่าแล้วจริงๆอะบีมอะกะจะตัดตั้งแต่ตอนอยู่ที่ตรังนะคะ เออตอนนี้บีมอยู่หอแล้วนะ กลับมารังสิตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เออรู้สึกว่าผมมันยาวมากจริงๆ แต่ว่าถามว่าชอบผมยาวไหมคือชอบมากทุกคน แต่ปัจจัยที่ทำให้บีมจำเป็นต้องตัดผม เพราะว่าเราออกกำลังกายอะทุกคนแล้วบีมใส่แบบเออเสื้อที่แบบเป็นท่อนเดียวอะมันทำให้ผมของบีมอะมันโดนหลังแล้วมันก็แบบเปื้อนเหงื่อทุกคนแล้วผมมันก็จะมีความเปียกๆ
ซึ่งบีมแบบไม่ชอบให้ผมเปียกบีมก็เลยแบบตัดสินใจว่าเออตัดดีกว่าถ้างั้น
งั้นเดี๋ยวเราก็จะมาตัดไปด้วยกัน ซึ่งอันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่บีมจะตัดผมแบบ เออแบบมากเลยอะคือปกติอาจจะแค่ซอยหรือเล็มผมนิดนึงใช่ปะแต่นี่คือการตัดผม <coughs> การตัดผมแบบจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ถ้าบีมตัดเองอะมันจะออกมาเป็นยังไง เออลุ้นไปพร้อมกันเนาะ คือบีมอะเคยศึกษามาจาก เออจำไม่ได้ว่าใน ไอ จี หรือใน YouTube ทุกคนคือเหมือนเคยเห็นมา คือมันจะเป็นการตัดผมของฝรั่ง คือเขาว่าจะแบ่งผมก่อนทุกคน เดี๋ยวบีมขออนุญาตแบ่งผมก่อนนะ นี่ทุกคนตอนนี้ผมบีมก็ยาวแบบถึงนี่ แต่จริงๆอะปลายมันก็ควรตัดแหละเนาะ เพราะว่าผมมันค่อนข้างเสียแล้วอะเออ เมื่อเราแบ่งแบ่งผมแล้วทุกคนใช้วิธีการแสกกลางนะ ใช้ยางรัดนะคะ ทั้งสองข้าง มาลุ้นไปด้วยกันทุกคน คือคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากหรอก แต่ว่า เออ เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะมีความสุ่มเสี่ยงสูง เพราะว่านี่บอกเลยว่าพื้นฐานอะตัดผมหน้าม้าตัวเองอะพลาดบ่อยมาก
พลาดบ่อยมาก
นี่บีมใช้ยางอันใหญ่อะทุกคน เพราะว่ายางอันเล็กอะบีมอยากจะไว้มัดตรงปลายผมนะคะ คือรู้สึกว่าปลายผมมันต้องแบบมัดแน่นๆอะเออที่สำคัญคือมัดให้แน่นเลยนะทุกคน นี่ก็จะเห็นได้ว่าปลายผมมันมีความเท่ากันนะ นี่แล้วก็มีอีกสองเส้นแล้วเนี่ยก็ไม่รู้อะไรดลใจให้ซื้อสีแบบนี้มา ทุกวันนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้เลยนะซื้อมาเป็นปีละ เนี่ยทุกคนมัดอีกท่อนหนึ่ง ดึงผมให้ตึงเลยนะ แล้วก็มัด คือเออคือทุกคนคือแบบทุกคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมบีมถึงไม่ ไม่ ตัดผมตอนที่ผมเปียกใช่ไหมก็คือเคยมีประสบการณ์ตัดผมตอนผมเปียกแล้วคือหลังจากที่ผมมันแห้งอะทุกคนมันก็จะมีความแบบ เด้งกลับขึ้นไปว่าผมเรามันก็ไม่ได้ตรงไง อันนี้ที่มันดูตรงเพราะว่าบีมหนีบผมนะนี่ก็จะได้ประมาณนี้แล้วกะว่าจะตัดประมาณหน้าอกนะคะ เดี๋ยวมาลองไปพร้อมกันนะขออนุญาตดูกระจกตรงนี้ทุกคน รอดไหมอะ มันเริ่มขาดแล้ว คือบีมจะตัดตัดไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วเราค่อยมาแต่งแต่งเอาเพราะว่าผมบีมอะมันค่อนข้างจะหนานะทุกคน ไป ทุกคนคือผมมันมันไปจริงๆแล้วอะ ทุกคนคือมันตื่นเต้นมากดูดิ คือผมบีมมันแบบ มันมันร่วงลงไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การเล็มผมอะทุกคนมันคือการตัดแบบจริงจังแล้วเนี่ย โอ้โหตั้งกล้องยังไงเนี่ยมาเรามาต่อกัน เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองมา หวีดูนะแล้วก็ตัด ทุกคนช่วยลุ้นกันหน่อยสิว่าบีมต้องไปให้ร้านแก้ไหมเนี่ย มีความแบบเสียวว่า เฮ้ยก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่หรือเปล่า อาจจะเงียบไปนะทุกคนคลิปนี้เพราะว่าบีมแบบ ต้องใช้สมาธิสูงมาก แล้วคือบีมไม่มีกรรไกรแบบของ ช่างตัดผมเขาใช้กันนะ ให้ทุกคนว่าได้ปะ เออเดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยซอย <coughs> ค่อยค่อยซอยผมแล้วกันเนาะ ทุกคนเนี่ยความแตกต่างมันมาแล้วว่า เอามาข้างนี้ต่อกันเลย เฮ้ยจริงๆแบบ แค่นี้ก็สวยเนาะ ตัดตัดสั้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนนี่คือสิ่งที่ได้ คือข้างหลังมันเท่ากันไหมเนี่ย เอาทุกคนเห็นคือบีมองไม่เห็นอะ เออ แต่ความรู้สึกคือมันก็ไม่แย่นะทุกคนแต่ว่าบีมีสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้ผมมันอาจจะดีขึ้น ก็คืออันนี้ นี่ทุกคนกรรไกรซอยผม ก็จะ ซอยซอยผมข้างนอกออกนิดนึงนะ โอ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนมันต้องแบบค่อยๆแต่งไปเรื่อยที่สำคัญคือใจเย็นทุกคน ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันสั้นเกินไปแล้วเราจะไม่ happy คืออันนี้ไม่ได้เป็น tutorial ไม่ได้มาสอนหรืออะไรนะ ก็คือมาลุ้นไปด้วยกันมากกว่าคลิปเนี้ย อันนี้คือเกินออกมาเยอะเลยอะ ทุกคนตอนนี้อยากรู้มากเลยอะว่าข้างหลังมันเท่ากันไหมเดี๋ยวบิมขอดูในคลิปก่อนนะ จากเท่าที่ดูเมื่อกี้ก็คือได้ทุกคน เดี๋ยวจะมาซอยผมข้างนี้กันต่อนะ แล้วเราจะลองมาหวีอีกทีหนึ่งว่า เราพอใจกับมันหรือยัง สำหรับบีมบีมโอเคทุกคนนะบีม happy ละ คืออาจจะรู้สึกว่ามัน เออสั้นไปนิดนึงแต่ว่าก็ได้แหละเดี๋ยวมันก็ยาวเองแหละเนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปเซตผมกันดีกว่า ลองไปลอนผมดูว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ทุกคนไปเซตผมมาแล้ว ได้อยู่เนาะ เออ พอเป็นอย่างนี้ก็แบบ ดูแบบโอเคขึ้นมาหน่อย ตอนแรกก็จะมีความแบบผมไม่เท่ากัน แล้วบิมก็ไปเป็น บิมก็ไปตัดมานิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เออ โอเค happy ละ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ถ่ายในห้องน้ำทั้งคลิปเลยเนาะ ก็จบแล้วนะคะ ก็อาจจะ adapt ใช้กับตัวเองได้นะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้บีมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เห่อเห่อเห่อผม นี่นะคะทุกคนก็คือผมทั้งหมด ของบีมนะ บ๊ายบาย